สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตาของช่องคืนวันโกน Channel สำหรับในคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ ก่อนจะผ่านพ้นเมษายนต้องบอกว่าหลายสิ่งหลายอย่างนั้นค่อนข้างที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับตัวท่านมากเลยทีเดียว หากจะพูดถึงในส่วนที่ดี ชาวราศีสิงห์ก่อนสิ้นเดือนเมษายนท่านก็จะพบเจอกับเรื่องราวที่ท่านรอคอยหรือบางเรื่องบางสิ่งที่เกี่ยวกับการตัดสินใจก็มีโอกาสจะเกิดขึ้นให้ท่านได้คิดให้ท่านได้ตัดสินใจในช่วงก่อนปลายเดือนนี้ และยังคงรวมไปถึง ชาวราศีสิงห์บางเรื่องบางสิ่งที่ท่านรอการดำเนินการอยู่ถือว่าค่อนข้างที่จะมีความคืบหน้าเกิดขึ้น ในช่วงก่อนจะผ่านพ้นสิ้นเดือน นี่คือในส่วนที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับตัวท่านแต่ในคลิปนี้เราขอบอกเราขอโฟกัสไปกับเรื่อง ที่ท่านต้องระมัดระวังก่อนจะผ่านพ้นเดือนเมษายนซึ่งถือว่ามีโอกาสจะเกิดขึ้นกับท่านส่วนหนึ่งก็จะเกิดจากอิทธิพลจากดาวใหญ่ไม่ว่าจะเป็นดาวอาทิตย์ดาวอังคารดาวศุกร์มีการโคจรเคลื่อนย้ายเปลี่ยนตำแหน่งส่งผลต่อดวงชะตาของท่านทำให้ตัวท่านนั้นชาวราศีสิงห์จะมีความคิดความอ่านที่ปุ๊บปั๊บฉับไว บางเรื่องบางสิ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีบางเรื่องบางสิ่ง ก็อาจจะเป็นการหุนหันพลันแล่นเกินไป ชาวราศีสิงห์ต้องระมัดระวังให้ดีและรวมไปถึงชาวราศีสิงห์ในตอนนี้พื้นฐานดวงของท่านนั้นก็จะมีการปรับเปลี่ยน หลังสงกรานต์มานี้ดวงชะตาของท่านก่อนที่จะเข้าสู่จุดพีคท่านจะพบเจอกับบางเรื่องบางสิ่งที่เริ่มต้นมีการปรับเปลี่ยนก็ถือว่าเป็นเรื่องที่จะนำมาบอกนำมาเตือนให้ชาวราศีสิงห์ทราบหากท่านรู้หากท่านทราบท่านก็ควรที่จะวางแผนสำรองหรือแม้แต่ตัวท่านนั้นควรที่จะหาวิธีหลีกเลี่ยงหาวิธีป้องกันเพื่อไม่ให้ปัญหาต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นกับตัวท่าน ซึ่งถือว่าก่อนจะผ่านพ้นเดือนเมษายนชาวราศีสิงห์มีโอกาสจะพบเจอกับเรื่องราวไม่ว่าจะเกิดจากพื้นฐานดวงของท่านดาวใหญ่ที่ทำอิทธิพลต่อดวงชะตาของท่านรวมไปถึงช่วงเวลาท่านอาจจะพบเจอกับเจ้ากรรมนายเวรเข้ามารบกวนในช่วงนี้ ก็ถือว่ามีโอกาสจะเกิดขึ้น สามเรื่องราวที่ถือว่าวนเวียนเกี่ยวข้องกับชาวราศีสิงห์มากที่สุดมีโอกาสที่พบเจอก่อนสิ้นเดือนเมษายน เรื่องที่หนึ่ง ชาวราศีสิงห์ตัวท่านนั้นต้องระวังให้ดี มีโอกาสที่ตัวท่านจะเดือดร้อนเพราะคำพูดของตัวเองสิ่งนี้ท่านอย่าได้มองข้ามเด็ดขาดหากเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วจะนำพาความปวดหัวจะนำพาความลำบากใจมาสู่ตัวท่านได้เลยทีเดียว สำหรับในข้อนี้ดูเหมือนว่าเป็นเรื่องธรรมดาแต่ชาวราศีสิงห์ขอให้ท่านสังเกตก่อนจะผ่านพ้นเดือนเมษายนจากที่ในช่วงก่อนหน้านี้จากที่ท่านเคยพูดอะไรมีคนคล้อยตามหรือแม้แต่ท่านจะพูดอะไรก็ดูเหมือนว่าเป็นเรื่องเฮฮาเป็นเรื่องที่มีเหตุผลแต่ในขณะนี้หลังจากนี้เป็นต้นไปการที่ท่านพูดอะไรไปดูเหมือนจะไม่เข้าหูดูเหมือนว่าทุกคนค่อนข้างที่จะมองผ่านคำพูดของท่านไม่ว่าจะเป็นการที่ตัวท่านนั้นมีการเสนอแบบแผนงานหรือมีข้อคิดมีแนวคิดบางสิ่งบางอย่างคิดที่จะช่วยทีมงานคิดที่จะช่วยคนในครอบครัวความคิดความอ่านของท่านนั้นกลับกลายเป็นไม่ถูกสนใจถูกเมินมีโอกาสจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ชาวราศีสิงห์ท่านก็ต้องระวังให้ดีไม่ว่าจะเป็นคำพูดของท่านไม่ว่าท่านจะพูดจะบอกอะไรใครก็ไม่มีใครเชื่อฟังลูกน้องก็ดื้อหลายสิ่งหลายอย่างนั้นมีโอกาสเกิดขึ้นท่านต้องระวังให้ดี ชาวราศีสิงห์ไม่ว่าท่านในตอนนี้จะไปกล่าวเตือนใครบุคคลใดจะไปกล่าวสอนไปติไปต่อว่า ค่อนข้างที่จะส่งผลลบกับตัวท่านอย่างแน่นอนระมัดระวังจะมีปัญหาจากการที่ตัวท่านไปกล่าวติไปกล่าวเตือนไปสอนมีโอกาสที่เขาเหล่านั้นจะไม่พอใจกับคำพูดของท่านได้ขอท่านระมัดระวัง และชาวราศีสิงห์ท่านต้องระวังให้ดีจะมีบางช่วงบางเวลาที่ท่านนั้นเผลอตัว กล่าวยกสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้กับบุคคลอื่นไม่ว่าจะเป็นของสะสมของท่านหรือแม้แต่เรื่องเงินเรื่องทองรวมไปถึงการที่ตัวท่านนั้นเอ่ยปากจะช่วยเหลือใครเป็นธุระให้กับใคร มีโอกาสที่ถึงเวลาเขาเหล่านั้นจะมาทวงคำสัญญาหากท่านไม่ทำตามคำพูดก็มีโอกาสที่จะผิดใจกันเคืองกันได้ขอให้ท่านระมัดระวังให้ดีและในตอนนี้ชาวราศีสิงห์ต้องระมัดระวังให้มาก การพูดจาหยอกล้อแซวกันระหว่างเพื่อนฝูงที่เล่นทีจริง มีโอกาสที่คนที่ได้ยินได้ฟังนั้นจะไม่โอเค หรืออาจจะเกิดปัญหากันได้สิ่งนี้ดูเหมือนว่าเป็นเรื่องธรรมดาแต่ก่อนผ่านพ้นเดือนเมษายนนี้คำพูดคำจาของชาวราศีสิงห์อาจสร้างปัญหาให้กับท่านได้ข้อนี้ขอให้ท่านพึงจงระวังให้มากสำหรับชาวราศีสิงห์ เรื่องที่สอง ชาวราศีสิงห์ก่อนจะผ่านพ้นเมษายนถือว่าเดือนเมษายนนี้ค่อนข้างที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับชาวราศีสิงห์ค่อนข้างมากเลยทีเดียว ก่อนจะผ่านพ้นเดือนนี้ท่านต้องระวัง ปัญหาเก่าๆปัญหาที่เคยเกิดขึ้นกับตัวท่านเป็นปัญหาที่ณตอนนี้สงบเป็นปัญหาที่ไม่มีใครพูดถึง ก่อนจะผ่านพ้นเมษายนปัญหาเหล่านั้นจะกลับมามีพิษมีภัยกับตัวท่านหรือแม้แต่จะกลับมาทำให้ตัวท่านนั้นต้องคิดต้องกังวลต้องเครียดขอให้ท่านระมัดระวังให้ดี สำหรับในเรื่องนี้ชาวราศีสิงห์ไม่ว่าจะเป็นปัญหาต่างๆที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในช่วงที่ผ่านมาดูเหมือนจะเงียบดูเหมือนจะซาจะเบาทุเลาลงไปก่อนจะผ่านพ้นนี้เดือนเมษายนมีโอกาสที่ท่านจะพบเจอไม่ว่าจะเป็นงานที่ท่านเคยทำหลุดมือไปแล้ว หลุดจากการรับผิดชอบของท่านไปแล้วหวนกลับมาเป็นปัญหาให้ท่านต้องแก้ให้ท่านต้องเข้าไปรับผิดชอบอีกทำให้ท่านนั้นต้องเสียเวลารวมไปถึงชาวราศีสิงห์มีโอกาสที่ท่านนั้นจะพบเจอกับปัญหาระหว่างครอบครัวไม่ว่าจะเป็นสมาชิกคนในครอบครัวพี่น้องพี่ป้าน้าอาเขยสะใภ้มีโอกาสที่ปัญหาเก่าๆจะหวนกลับมาทำให้ท่านนั้นผิดอกผิดใจหรือมีการทะเลาะโต้เถียงต่อว่าต่อขานโต้วาทีกันเกิดขึ้นในช่วงนี้ขอให้ท่านใจเย็นเข้าไว้มีโอกาสจะเกิดขึ้น รวมไปถึงปัญหาเกี่ยวกับเพื่อนบ้านก็จะเป็นปัญหาเดิมๆเป็นปัญหาที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วเป็นปัญหาที่ยังไม่เคลียร์เป็นปัญหาที่สะสมกันมามีโอกาสที่ปัญหาเหล่านั้นจะเกิดขึ้นจะผุดขึ้นอีกไม่ว่าจะเป็นเรื่องเขตแนวรั้วเขตแนวที่ดินการเอารัดเอาเปรียบ หรือแม้แต่การไม่เห็นอกเห็นใจไม่เกรงอกเกรงใจกันปัญหาเหล่านี้ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นได้ในช่วงทุกเมื่อ แต่สำหรับชาวราศีสิงห์ปัญหาในลักษณะนี้มีโอกาสจะเกิดขึ้นช่วงปลายเดือนเมษายนนี้ค่อนข้างที่จะบ่อยและทีขอให้ท่านระมัดระวังให้ดีหากเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วก็ขอให้ชาวราศีสิงห์ใจเย็นมีสติค่อยๆคิดค่อยๆหาทางออกค่อยๆเจรจาบางเรื่องบางปัญหาอาจจะเกิดขึ้นและจบลงในครั้งนี้ก็ขอให้ชาวราศีสิงห์ค่อยๆพูดค่อยๆคิดใช้เหตุผลทุกสิ่งทุกอย่างมีทางออกและเชื่อว่าชาวราศีสิงห์สามารถเคลียร์กับปัญหาที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้ได้อย่างแน่นอนก็ถือว่า เป็นการแก้ไขเป็นการปรับเปลี่ยนปัญหาเหล่านี้จะได้จบจะได้เคลียร์ในช่วงถัดจากนี้เป็นต้นไป และสำหรับเรื่องที่สามที่ถือว่ามีโอกาสจะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ในช่วงถัดจากนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนเมษายน ชาวราศีสิงห์ขอให้ท่านระมัดระวังเรื่องการเจ็บป่วยให้ดี ไม่ว่าตัวท่านนั้นจะมีการเดินทางไปทำงานไปท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆสถานที่ที่เปลี่ยนแปลงสภาพอากาศหรือตัวท่านไม่คุ้นเคยไม่คุ้นชิน ขอให้ท่านพึงระวังมีโอกาสที่ตัวท่านนั้นจะล้มป่วยเจ็บป่วยจากการพบเจอกับโรคระบาดประจำท้องถิ่นหรือโรคระบาดในช่วงฤดูกาลนั้นๆขอให้ท่านระมัดระวัง ไม่ว่าท่านจะทำอะไรเข้าไปอยู่ในชุมชนก็ขอให้ท่าน safety เอาไว้ใช้หน้ากากอนามัยรวมถึงควรที่จะทานอาหารที่สะอาด และท่านควรที่จะล้างมือให้เป็นประจำเพื่อเป็นการป้องกันการเจ็บป่วยได้ และยังคงรวมไปถึงชาวราศีสิงห์ท่านใดที่มีโรคประจำตัว ต้องขอเน้นย้ำว่าในช่วงนี้ขอให้ท่านระมัดระวังให้ดีขอให้ท่านเตรียมอุปกรณ์ในการปฐมพยาบาลให้พร้อมใช้งานเสมอ หากท่านใดมีนัดที่จะต้องเข้าไปพบแพทย์ก็ขอให้ท่านนั้นเข้าไปพบแพทย์ตามที่นัดหมายอย่างเคร่งครัดระมัดระวังการหลงการลืมให้ดี มีโอกาสที่ในช่วงถัดจากนี้ไปจนถึงสิ้นเดือน โรคประจำตัวของท่านมีโอกาสที่จะกำเริบเกิดขึ้นในช่วงนี้บ่อยหรือมากกว่าในช่วงที่ผ่านมาขอให้ท่านดูแลสุขภาพของท่านให้ดีระมัดระวังมีโอกาสที่ท่านนั้นจะล้มป่วยเจ็บเนื้อเจ็บตัวก็ขอให้ท่านระมัดระวังแต่ทั้งหมดนี้ชาวราศีสิงห์ท่านสามารถป้องกันท่านสามารถระมัดระวังได้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เหนือบ่ากว่าแรงท่านอย่างแน่นอน ซึ่งทั้งสามเรื่องราวที่กล่าวมานั้นก็ถือว่ามีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นมีโอกาสมีเกณฑ์ที่ชาวราศีสิงห์จะพบเจอก่อนที่จะผ่านพ้นเดือนเมษายน ซึ่งถือว่าทั้งหมดนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณการทำนายการพยากรณ์ในคลิปนี้ไม่ใช่เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นการพยากรณ์ตามตำราแบบกว้างๆ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับคำทำนายคำพยากรณ์ในคลิปนี้หากชาวราศีสิงห์ฟังแล้วเห็นว่ามีประโยชน์เห็นว่าเป็นประโยชน์สามารถเป็นไกด์ไลน์นำทางท่านได้สามารถนำไปเป็นประโยชน์ในการใช้ชีวิตประจำวันได้ ก็ขอแรงใจขอให้ชาวราศีสิงห์กดถูกใจกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมรับฟังครับก็ขอให้ชาวราศีสิงห์ทุกท่านประสบความสำเร็จคิดสิ่งใดที่ดีก็ขอให้สมหวังสมปรารถนา สิ่งใดที่ท่านหวังสิ่งใดที่ท่านรอก็ขอให้ท่านพบเจอในสิ่งที่ดีแล้วพบกันใหม่คืนวันโกน Channel สวัสดีครับ